มันเฮ็ดง่าย แล้วมันก็สิเป็นพืชที่แบบว่าบ่ได้ลงทุนลำไร มันอยู่โดน ปลูกแค่เดียวก็เก็บไปเรื่อยๆเลยว่า อายุงานมันโดนว่าจั่งซี้ อยู่ได้เป็นปีก็เลยลองเบิ่ง
ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีป วันนี้จะพาทุกท่านมาชมแปลงมะระนะครับ ซึ่งเป็นมะระขี้นก ซึ่งแปลงนี้ เมื่อก่อนก็เป็นแปลงปลูกขึ้นฉ่ายครับ แต่ก็ถึงช่วงเวลาที่จะต้องปลูกพืชชนิดใหม่มาทดแทน วันนี้ก็เลยปลูกมะระเป็นพืชหมุนเวียน เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกอย่างไรนะครับ ในแปลงเก่านะครับ ซึ่งเป็นแปลงขึ้นฉ่ายครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้อันนี้ปลูกอะไรครับดิปลูกอีหยังเนี่ย
<laughs> บอกมะระขี้นก
โอ้ยขยันเถอะโอ้นี่ครับ มะระขี้นกกำลังงาม
จ้ะ
อ๋อเมื่อก่อนมันเป็นแปลงขึ้นฉ่ายเขาต้อง
แปลงขึ้นฉ่าย มุงสแลม เอาสแลมออก
อ๋อที่เขาต้องปรับเปลี่ยนนี่เพราะหยังครับเขาต้องเปลี่ยนพืชปลูกติคือจังได
มันเป็น ที่เก่า ที่ไอ้ ขึ้นฉ่ายมันเป็นโรค จ้ะก็เลย เปลี่ยนมาเป็นผักข้าง
เขาก็เลย คือมันต้องเปลี่ยนพืชชนิดปลูกไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
จ้ะเพราะว่าเราบ่ต้องได้รื้อโรง
มันเป็นพืชหมุนเวียนเนาะ
จ้ะ เราอาศัยว่า มันมีโรงเก่าอยู่แล้วเราบ่ต้องได้รื้อออก
อ๋อ นี่ครับก็คือโรงเรือนเก่าครับพอดีรื้อผ้าสแลนออก ก็ อันนี้เขาเพิ่มหยังขึ้นมาครับนี่ เพิ่มเขารื้อผ้าสแลนเขาเพิ่มหยังเนี่ย
มองตะข่าย
อ๋อตะไคร่นี่ครับเชือก
จ้ะ ข้างล่างก็เป็นตะข่ายเอ็น
ตะไคร่เอ็นครับ
จ้ะข้างบนเป็นตะข่ายเชือก
เหมือนที่เขาทำแตงกวาเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อ อันนี้เฮ็ดเต็มพื้นที่เลยป่ะครับนี่
จ้ะ
อันนี้ได้จากมือแล้วครับ
มันได้2 เดือนแล้วค่ะ ประมาณ2 เดือน
อ๋อปกติ
แต่มือปลูกจ้ะ
มะระ ปกติมะระขี้นกนี่มันจากมือนะครับมันได้เก็บผลผลิต
ว่า ก็ว่า50 มื้อ จ้ะประมาณ50 มื้อเริ่มเก็บผลผลิต
ลูกประมาณใดเขาเก็บ ลูก
ลูกประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ อันนี้ก็คือเก็บไปแล้ว
เนี่ยครับ เนี่ยครับหอยโอ้กำลังงามเลยครับนี่ โอ้ครับ พวกโค้งนี่เขาเฮ็ดห่างกันบ่ครับ หรือว่าเอาแล้วแต่ความสะดวกเขาหรือจังได
แล้วอันนี้ก็ความสะดวกที่เฮ็ด คือทางขึ้นฉายไว้นั่นแหละก็เลย
ก็คือโค้งก็คือโค้งเก่าก็เลยเฮ็ดตามนี้เลยแม่นบ่ครับ
บ่รื้อ จ้ะบ่รื้อบ่ไถก็เลยปลูกนำ แปลงขึ้นฉายใส่ไปเลย ก็ โอเคอยู่หน่วย
อ๋อ เนี่ยครับ
นี่สิเก็บประมาณหน่วยประมาณนี้แหละนี่
อันนี้เขาเก็บได้จักมื้อเหรอครับนี่
เพิ่งเก็บได้ไอ้2 มื้อเอง2 มื้อเก็บ
2 วันเก็บ
เว้น จ้ะ
ทีนึง
จ้ะ
มื้อนึงเขาเก็บได้หลายบ่ครับ
แต่ช่วงนี้มันกำลังเป็นช่วงที่กำลังเริ่ม ผลผลิตเริ่มออก มันก็บ่ทันได้เต็มที่นะ
ครับ
แต่มื้อนี้สิได้อยู่ประมาณ7 ถุง 6-7 ถุง
แล้วปลูกเขาจังไดครับนี่เขาหยอดเมล็ดเด้
จ้ะหยอดเมล็ด
อ๋อใส่การหยอดเมล็ดเลย
จ้ะเมล็ดบางเราก็เอาขี้งัวกบ
เขาให้น้ำให้ปุ๋ยจังไดครับบำรุงจังได
ปุ๋ยก็หยอดตามโคนธรรมดา
ใส่ปุ๋ยอีหยังครับปุ๋ยสูตรหยัง
ปุ๋ยตอนที่แรกก็สูตรเสมอ15พอตั้งแต่เริ่มเป็นหน่วยก็ใส่13 21 21
ครับเบิ่งแล้วก็ที่ดูแลบ่ยากหรอกเนาะ
เฮ็ดง่ายจ้ะ
อ๋อ
พระเจ้าว่าอันไหนก็หันมาเบิ่ง <laughs> เพราะว่าเฮามีโครงสร้างอยู่แล้วเฮาก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
<laughs> ครับ
ดีกว่าเฮารื้อทิ้ง
โอ้เนี่ยครับกำลังดกเลย
นะ
เนี่ยครับหอยงามเลยครับ จังเขาเก็บ ได้ทุกมื้อป่ะครับนี่หรือจังใด
ก็เก็บทุกมื้อมันก็สิหน่วยบ่นี่น้ำหนักมันบ่ได้เราต้องเว้นอย่างขี้ไร่ก็ต้องเว้นมื้อหนึ่งมื้อถ้าเว้น2 มื้อนี่คือเต็มที่เลยหน่วยจะเต็มที่ประมาณ
เก็บวันเว้นวัน
จ้ะ
พื้นที่ อันนี้จะไกลครับ
พื้นที่ที่ปลูกนี่อยู่ประมาณไร่กว่า
ไร่กว่าได้ผลผลิตมื้อละ จักกิโลครับ
2 มื้อเก็บได้อยู่ประมาณตอนนี้มันซ้ำว่ามันกำลังเริ่มเนาะมันเริ่มเล็มมันบ่ทันได้เต็มที่นะ
อ๋อคือบ่ทันฮอดช่วงที่มัน
แม่น แม่นช่วงที่
ออกคักแม่นบ่
แม่นจ้ะมันก็บ่ขาด30 โล
วันละ30กิโลต่อการเก็บครั้งหนึ่ง
ต่อ ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อายุมันก็ได้เป็นปีเนาะเขาเจ้าว่า นี่ก็ อีกประมาณจัก เดือนหนึ่งไป มันสิเต็มที่เลย จากช่วงที่ว่าเริ่มได้
เริ่มเก็บ
เริ่มเก็บนี่2 เดือนนี่ไปเข้าเดือนที่3อายุเข้า3 เดือน4 เดือนนี่คือผลผลิตจะออกหลาย
จะออกหลาย
แม่น
แล้วต้นเขาจะอยู่ได้นานบ่ครับ หลังจากที่เฮาเก็บไปเรื่อยๆนี่ ต้น
ที่เพิ่นปลูกก่อนเนาะเพิ่นว่าได้ปีหนึ่ง ที่ว่าเฮาปลูกนี่
อ๋ออยู่ได้ฮอดปี
จ้ะอยู่ประมาณปีหนึ่งเฮาจะเก็บไปเรื่อยๆเลย
ถือว่าดีป่ะครับ หรือว่าถือว่าโอเคป่ะ
ถือว่าโอเคเฮ็ดง่าย
มันลงทุนหลายป่ะครับจังปลูกมะระขี้นก
ก็บ่ซ้ำหลายเนาะเฮาบ่ได้ดูแลแบบมันบ่ค่อยเป็นโรค คือเฮาสบายที่ว่ามันบ่ค่อยเป็นโรคเฮาบ่ค่อยได้เร่งยา โครงสร้างเฮาก็มีอยู่แล้วจังซี่ ลงทุนแค่เมล็ดเมล็ดก็ซื้อแค่500หมดป๋องเดียว
แล้วก็ ปุ๋ย
ปุ๋ยก็ บ่กี่โลดอก จ้ะบ่กี่บาท
ก็ถือว่า
ก็ถือว่า
ดีตรงที่เฮามีโครงสร้างทุนอยู่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะโครงสร้างที่เฮาเฮ็ดขึ้นฉายมาก่อนแล้ว เฮาก็มาซื้อแค่มองซื้อมองก็ บ่ถึงพัน
ก็ที่ว่ากี่บาทเนาะลงทุน
จ้ะ มองก็บ่ถึงพันรวมแล้วก็อยู่บ่เกิน2,000เพราะว่าเฮาบ่เกี่ยวกับโครงสร้าง
ครับ
จ้ะ
เนี่ยครับ จังมันดอกจังซี่ครับเนี่ย มันดอกจังซี่มันใช้เวลาหลายมื้อบ่ครับมันออกเป็นลูกที่เฮาเก็บได้
ดอกอันหมู่นี้มันสิเป็นดอกผู้
อ๋อ
จ้ะ
ดอก
ที่ว่าอันนี้นี่มันจะออกมาแบบนี้เลยท่านถ้าเป็นหน่วย
อ๋อถ้าเป็นดอกตัวแม่มันจะ
จ้ะมันจะออกมาหน่วยเป็นหน่วย
มันจะออกเป็นลูก
จ้ะ
แบบนี้ครับแบบนี้
ออกเป็นลูกออกมาเลยจ้ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวหาลูก ทีนี้ แม่นี่บ่
จ้ะนั่นแหละ
นี่เนาะ ไอ้ ตุสันเขาต้องผสมพันธุ์อย่างมันบ่ครับ
บ่ได้ผสมหยัง
พวกธรรมชาติ
อาศัยธรรมชาติไปแล้วเฮาก็มียาเปิดตัดดอกไปแน่ยาผสมเทียมไปแน่จังซี่ล่ะเป็นฮอร์โมนกระตุ้นเอา จ้ะ
อ๋อหมายถึงมันที่เริ่มติดดอกเขาฉีดพวกฮอร์โมนแต่ หรือว่าจังใด
ก็ฉีดมาแต่น้อยเลย
อ๋อ
ฮอร์โมนก็ฉีดมาตั้งแต่น้อยนั่นแหละแต่ฉีดบ่กี่เที่ยดอก จ้ะแม่น
วิธีสังเกตดอกตัวผู้คือจังใดครับ
มันก็บ่มีอันนี้เนาะ
มันบ่มีช่อ
มันบ่มีช่อบ่มีลูกติด
เปรียบเทียบกับอันนี้ตัวแม่เนาะ
จ้ะ
เนี่ยครับ ตัวแม่มันจะมีหน่วยออกมาเลยเนาะพูดง่ายๆ
มีหน่วยออกมาเลย <laughs> ว่าง่ายๆ
<laughs> ตัวผู้แล้วถ้าเป็นดอกตัวผู้นี่มันก็คือมันต้องเสียไปเลยบ่หรือว่า
มันก็เสียน่าจะเสียไปเลย
มันสิได้ อ๋อก็คือบ่ได้หน่วยเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ นี่เด้อันดอกโตนี่เป็นดอกตัวแม่มันอยู่ลักษณะนี้ตอนมันบานนะ
อ๋อนี่ครับดอกตัวแม่จะมีเนี่ยครับ
จ้ะมันสิมีช่อของมันเอง
หน่วยเป็นลูกออกมาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> เออ วิธีที่เขาจะ ได้ดอกตัวแม่หลายๆนี่มันมีวิธีป่ะครับ
ก็บ่รู้คือกัน
หรือว่ามันขึ้นธรรมชาติเขาก็ได้ตามนั้นหรือจังได
มันคือธรรมชาติ จะปล่อยตามธรรมชาติเราก็แค่ว่า
<laughs>
มียา กระตุ้นไปทันละจ้ะ
ขึ้นด้วยหน่วยน้อยๆแต่มันหลายมือป่ะครับเขาเก็บได้นะจัง
น้อยๆจังซี่ก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้จังมือนี่ประมาณ
อยู่ประมาณ3 มื้อ
3 วัน
จ้ะเพราะว่ามันแค่ถ้าลูกซ้ำนี่ก็ อีก2 มื้อก็เก็บได้เลยแหม
อ๋อเนี่ยลู
มันก็ใหญ่เร็วเลย
กประมาณนี้อีก 2 มือ
จ้ะลูกประมาณนี้อีก2 มื้อก็จะอยู่ประมาณนี้เลย
อ๋อนี่ครับ อันนี้
เร็วนะ
ผมเปรียบเทียบไปเบิ่งครับอันนี้ระยะห่างกันสองมือหรือ2 วันเนี่ยครับมันจะใหญ่ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูครับ
จ้ะ
วิธี
ถ้าซ้ำนี้เราก็เก็บได้แต่ว่ามันก็บ่ได้น้ำหนัก ปานใดเราก็ต้องการแบบนี้ก็คือมัน
อันนี้ถือว่าบ่ทันแก่แม่นบ่
จ้ะ มันเป็นขี้ มะระขี้นกลูกผสมเนาะมันบ่แม่นขี้นกแท้ขี้นกแท้มันสิลูกน้อย
พวกโรคแมลงนี่มันมีบ่ครับพวกแมลงมันมีบ่
ก็มีอยู่จ้ะ
มีแต่ว่า
มีแมงตักเต่า จ้ะแมงตักเต่ามันสิ
แมงมันมักเจาะอีเนาะมันขมปานนี้ก็ได้
ใบมันเจาะใบ
อ๋อส่วนมากเจาะใบ
จ้ะ
หน่วยบ่ค่อยเจาะเพราะว่ามันขมแม่นบ่
หน่วยบ่เจาะ แม่น
<laughs>
<laughs> มันสิเจาะใบมันนี่แหละ
อ่า ช่วงนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
5 โลมัน80 บาทเนาะ ถ้า ประมาณโล16 บาท ตอน
5 โล 80
จ้ะมันโลถึงโล16
ตก
บาท
โลละ16 บาท
จ้ะ
ราคานี่ถือว่าโอเคป่ะครับ
โอเคอยู่จ้ะตอนแรกๆนั่นก็ ถุงละ100นะถุงละ100ซ้ำมาโลละ20 บาท
ครับจากที่เขา ปลูกมะระขี้นกมานี่ คิดว่าอีหยังที่เป็นข้อดีของมะระขี้นกครับ
ข้อดีมันก็คือ มันเฮ็ดง่าย แล้วมันก็สิเป็นพืชที่แบบว่าบ่ได้ลงทุนรำไร มันอยู่โดน ปลูกแค่เดียวก็เก็บไปเรื่อยๆเลยว่า อายุงานมันโดนว่าจั่งซี้ อยู่ได้เป็นปีก็เลยลองเบิ่ง
ครับ ก็ขยับหาพืชปลูกทดแทนกันเรื่อยๆเป็นบ่ครับ
ทดแทนกันเรื่อยๆจ้ะ
ครับ
เพราะว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่ เก่าแล้วมันปลูกซ้ำหลายอย่างแล้วทั้งผักชีทั้งพริกทั้งฉ่าย คือมันปลูกนี่แล้วก็เลยต้องเอาเป็นผัก ข้างผักหน่วย
ครับผม ครับเกษตรกรท่านใดสนใจปลูกนะครับ ก็ ศึกษานะครับข้อมูลได้ครับ <laughs> เสิร์ชเบิ่งช่องสวนเกษตรทั่วทีปนะครับอยากทราบพืชชนิดไหนนะครับมีให้ค้นคว้าหาความรู้นะครับจากเกษตรกรที่มีภูมิความรู้นะครับ